ครับ สวัสดีครับ วันนี้ sale ตั้มมาหารถยนต์ให้กับทางคุณลูกค้าครับผม Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า รถยนต์ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม บริษัทเปิดอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท กรณีซื้อสด ราคานี้รวมแวตเรียบร้อยแล้วนะครับผมคุณลูกค้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม กรณีจัดไฟแนนซ์บริษัทไม่มีค่าดำเนินการใดๆนะครับผมคุณลูกค้า คุณลูกค้าจ่ายแค่ไฟแนนซ์บังคับทำประกันภัยรถยนต์ครับผม หนึ่ง ปี สามารถรับรถได้เลย สนใจทักทาย add ไลน์ sale ตั้มได้นะครับผม จัดไฟแนนซ์ไม่มีค่าดำเนินการใดๆนะครับผม ราคารวม แวต ให้เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้า สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถยนต์ถือว่าโอเคนะครับผมคุณลูกค้า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสี่ รถสวยนะครับผมคุณลูกค้ารถสวยเลย รถยนต์ปี สองพันยี่สิบ เอาไว้ขนของคุณลูกค้าครับผมจะเป็นมือหมุนนะครับคุณลูกค้า บริษัทเสริมแหนบไว้ให้แล้วนะครับผมคุณลูกค้าครับ เสริมแหนบลงเล่มไว้เรียบร้อย ถ้าคุณลูกค้าสนใจก็สามารถทักทาย add ไลน์ sale ตั้มได้นะครับผม ราคาโอเคเลยคุณลูกค้าครับ สนใจทักทาย add ไลน์กันนะครับผม สวัสดีครับ